เอนไซม์นี่ก็ ก็คือเอา เอาสิ่งที่เป็นพืชนั่นแหละฮะเอามาย่อย ก็เขาเรียกว่าการหมักอ่ะผลผลก็คือเราก็จะได้โมเลกุลได้ธาตุอยู่ในคำว่าเอนไซม์นั้นหรือจะเอาสัตว์มาก็ได้จ้ะ เอาสัตว์เช่นเอาไข่มา ที่เราบอกไข่เน่า แล้วก็เอาไข่มาเป็นลูกแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วเอาไข่ที่เป็นลูกเอาใส่ในโหลพลาสติกก็ได้โหลที่เป็นปากแคบก็ได้เราเอาใส่ไข่ลงไปโดยไม่ต้องไปทุบ แล้วก็ ให้ระยะเวลาเขาไปเรื่อยๆเขาก็จะเริ่ม เขาก็จะเริ่มหมักตัวเขาเองอ่ะ เขาจะย่อยตัวเขาเอง จากเขาเป็นโครงสร้างใหญ่ๆที่เขารวมกันเป็นคำว่าไข่ เขาจะเริ่มเป็นโครงสร้างที่เล็กลงที่เรียกว่าโมเลกุลที่เรียกว่าธาตุ แล้วในขบวนการนั้นน่ะเขามีการทำงานของเอนไซม์ แล้วบางทีมีแล้วก็มีมีความเป็น ความเป็นจุลินทรีย์เข้าไปอีกด้วยนะ คำว่าจุลินทรีย์เนี่ยเราเราเห็นคำว่าจุลินทรีย์เนี่ย หรือเห็นมนุษย์เนี่ยนะมนุษย์เนี่ยเอาแบบมนุษย์เนี่ย เราเห็นมนุษย์หนึ่งคนแล้วก็มีสองคนมีสามคนมีเยอะๆเลย แล้วเราดูกลุ่มมนุษย์ที่เขา ที่เขาอยู่รวมกันเยอะๆคนนี้ก็ทำนู่นคนนี้ทำนี้ แล้วก็ทำงานนั้นงานนี้งานนั้นงานนี้ อย่างนั้นอะแล้วผลผลออกมาก็เป็นงานนั้นงานนี้ขึ้นมา สิ่งที่เป็นจุลินทรีย์เหมือนกันเนี่ยเขาอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย ในขั้นตอนของคำว่าหมัก จะเป็นการหมักพืชก็ได้หรือจะเป็นสัตว์ก็ได้จะเอาเนื้อสัตว์มาหมักก็ได้ หรือจะเอาพืชเอาผลไม้เอาผักอะไรเขามาหมักก็ได้นะ แล้วก็ต้องไปดูว่าเขาจะทำงานได้ไงนะจุลินทรีย์นี้ จะต้องมี น้ำตาล แต่บางพวกไม่รู้เรื่องบอกเอาอันนี้น้ำตาลเหรอ ซึ่งจริงแล้วสิ่งนั้นน่ะเขาเป็นเคมี แล้วก็หวานหวาน ก็คือเคมีที่ทำให้ขาวล่ะ ซึ่งจุลินทรีย์เขาเขาไม่ชอบแบบนั้นเพราะนั่นมันเป็นเคมี ถ้าเขาไปโดนแล้วก็ตาย ฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็ควรไม่ควรจะไปเอาสิ่งที่หวานหวานที่บอกว่าเป็นเคมีมาใส่ ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็น เป็นสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาลที่ไม่ใช่เคมีอ่ะถ้าจะเอามาหมักอ่ะ อันนี้ก็ต้องไปรู้อีกอ่ะหรือบางทีจะเป็นใส่น้ำตาลที่เป็นเคมีก็ยัง พอไหวเพราะเขายัง ยังไม่ใช่เป็นเคมี แต่ถ้าจะให้ดีก็เราก็รู้จักว่าอันไหนควรจะทำไม่ควรทำ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้น้ำตาลที่ฟอกขาวไม่ได้ก็ไม่ใช่ ก็ได้จ้ะ สารฟอกขาวก็เปลี่ยนโครงสร้างได้ แต่ถ้าจะให้ดีเราก็เอาแบบที่ ไม่ต้องมาอะไรกับสารที่เป็นเคมีอะไรอย่างนี้ เพราะมันเสียเวลามันช้า เราเปลี่ยน สารฟอกขาวได้สมบูรณ์แค่ไหนอะไรเงี้ยก็ต้องให้เวลาเขาอีกอ่ะ เราก็เลยเลี่ยงๆดีที่สุดเลยในขั้นตอนของการหมัก แต่กรณีคำว่า ไข่เน่าอย่างเงี้ย เราก็เพียงแค่เอาไข่มา ล้างให้สะอาดแล้วมารวมๆไว้ใส่ในโหล ใส่ใน ขวดน้ำดื่มพลาสติก หกลิตรอย่างนั้นก็ได้สิบสองลิตรยี่สิบลิตรอะไรก็ได้แล้วแต่ ก็ใส่เข้าไปไม่ไม่ต้องให้เขาแตกถ้าแตกก็ไม่เป็นไร ลูกไหนแตกบ้างก็ไม่เป็นไรหรือถ้าไม่แตกก็ได้เราก็เรียงเรียงเข้าไปอ่ะเขาไม่ได้แตกง่ายหรอก เขาก็จะหมักตัวเขาจ้ะแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว จุลินทรีย์เขาก็ย่อยสลาย คำว่าย่อยสลายเขาที่เขาทำงานทำงาน ในการทำงานรายละเอียดเขาก็จะมีการ การ เดินทางของ ถ้าเอาแบบหยาบๆก็คือของประจุไฟฟ้า ของ ของโครงสร้างในระดับ ที่เป็น ที่เป็นโมเลกุลเล็กๆอ่ะ ที่เป็นธาตุด้วย ที่เป็น เล็กยิ่งกว่าธาตุด้วยอ่ะ แล้วถ้าลงรายละเอียดของของทั้งหลายเหล่านี้ ก็ควบคุมด้วย BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทโลด้วยจ้ะ และเรื่องของการควบคุมด้วย BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโลเนี่ยมีมีรายละเอียดของเรื่องนี้อยู่ด้วยจ้ะ ผลออกมาก็คือ ไข่เขาก็จะถูกย่อยสลายเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นว่า มีขั้นตอนของการเป็นแก๊สไข่เน่าบ้างเป็นธาตุอาหารเล็กๆบ้าง มีการเกิดขึ้นของวิตามิน บี คอมเพล็กซ์ มีธาตุ แคลเซียมมีองค์ประกอบอะไรเยอะแยะข้างในสิ่งดีๆทั้งหมดเลยแล้วบางทีเขาระเบิดจ้ะ ระเบิดก็ระเบิดในโหลนั่นแหละโหลพลาสติก ก็อยู่ในขวดพลาสติกอ่ะ หรือถ้า เราจะป้องกันให้มีกลิ่นแล้วก็เอาถุงพลาสติกใหญ่ๆเอามาใส่ เอาเอาขวด พลาสติกเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็เอาถุงพลาสติก นั้นน่ะ รัดด้วย เชือกด้วยยาง กลิ่นก็ไม่ออกมาแล้วเห็นไหม ถ้ามีกลิ่นบ้างเราก็ระบายออกไปแค่นั้นเอง หรือถ้ามีพื้นที่ที่ไม่กังวลเรื่องนี้เราก็ตั้งไว้ เขาก็จะย่อยสลายเป็นธาตุเล็กๆแล้วก็โมเลกุล ที่เราเรียกว่าเอนไซม์ แล้วเขามีความพิเศษคือ ถ้าเอาแบบหยาบๆคือเขามีประจุไฟฟ้าเนี่ย คือมีพลังงานที่เยอะ ที่เยอะกว่าอาหารทั่วๆไปที่พลังงาน พลังงานแบบตกไปเยอะเลย เนี่ยเอาแบบเอาแบบธาตุธาตุที่ย่อยที่พื้นดินอย่างเงี้ย ธาตุที่ถูกย่อยจาก จากโครงสร้างใหญ่ๆของของพืชหรือสัตว์แล้วก็อยู่ที่พื้นดินกับการที่เราเอา เอาพืชหรือสัตว์เนี่ยเอามาเอามาอยู่ใน อยู่ในส่วนที่เราควบคุมอ่ะเช่นอยู่ถังอยู่ในขวด และให้เขาย่อยที่เราเรียกว่ากระบวนการทำการหมักอ่ะ แล้วเราควบคุมทำการหมัก รุนแรงรวดเร็วเช่นเราใส่ น้ำตาลให้เขา เราใส่ที่จุลินทรีย์เขา เขาต้องใช้อ่ะ ทำให้จุลินทรีย์เขา ทำงานได้ดีได้เร็ว แล้วทำให้เขาแข็งแรงอ่ะผลรวบรวมออกมาถ้าวัดแบบหยาบๆเขาเรียกว่ามีประจุไฟฟ้าที่เยอะที่ดี ดังนั้นแม้ธาตุย่อยมาเหมือนกับเป็นธาตุ ในระดับเริ่มต้นเท่ากันเหมือนกัน แต่คุณสมบัติต่างกันจ้ะ พอไปเช็คไอ้ที่เท่าที่เช็คได้ก็เป็นก็ประมาณว่าประจุ ของไฟฟ้ามีมากกว่าที่อยู่ที่พื้นดินอย่างเงี้ย แล้วความว่าความเป็นพื้นดินเขาก็จะมี การ ปรับให้เข้าสู่สภาวะ ที่เท่าๆกันอะ หรือให้เป็นกลางๆอะ ผลรวมๆก็คือธาตุที่อยู่พื้นดิน เขาก็มีความเป็นไฟฟ้าที่น้อยอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เราวัดเฉพาะคำว่าไฟฟ้านะแต่จริงเราละเอียดมันมีมากกว่านั้นจ้ะ นี่เราพูดให้รู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติแค่นั้นเอง ทีนี้รายละเอียดมีอะไรเยอะกว่านั้นมากมายจ้ะ พูดเท่าที่เราเรา เราให้สังเกตได้นั่นเองแต่มันมีสิ่งที่ เกิดขึ้นมากมายและสังเกตได้เยอะแยะมากกว่านี้มากมายเลยจ้ะ ผลลัพธ์ก็คือคำว่าหมักหรือว่าสิ่งที่เราหมัก เราสังเกตนะฮะเราต้องการหมัก สิ่งที่เราควบคุมก็คือบริสามทัพพระเดชคุณปู่สดจันทโรละ นั้นผลงานงานออกมาก็ต้องเป็นบริสามทัพพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรเป็นธาตุ เป็นโมเลกุลของสิ่งนั้นๆที่ได้มา จาก BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทโรเป็น ผู้กำกับเป็นผู้รวม แล้วก็เอาสิ่งนี้มามาเข้าสู่ร่างกายเพื่อจะประกอบกันขึ้นใหม่เป็นร่างกายของเรานั้นเราก็ทำอันนู้นอันนี้แล้วก็ทำของเราไปเลยหรือว่า อันนู้นนี้หมายถึงว่าก็หมักนั้นหมักนี้ไปเราอยากทำก็ทำไป หรือว่าเราหมักแล้วรู้สึกเราไม่ได้ใช้ แล้วก็เอาไปให้กับพืช ให้พืชได้ ได้เจริญเติบโตได้เก็บ ธาตุเก็บ เอนไซม์เก็บพลังงานนี้ไว้กับพืช รักษาไว้ที่จักรวาลมนุษย์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทิ้ง ก็เกิดประโยชน์หมดเลยจ้ะ แต่ก็มีบางคนก็ก็โยนไปที่ ขยะหรือว่าไปที่พื้นให้เขาเป็นปุ๋ยอย่างนี้ก็พอไหวก็ได้อีกเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราควบคุมไว้ในที่ที่ของเราเราก็เอามาใช้งานได้ง่าย ใช้ประโยชน์อื่นๆได้เยอะ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแล้วเขาสามารถเดินทาง ไปตามเส้นทางต่างๆได้เยอะแยะเลยจ้ะเช่นเราหมักเอนไซม์ไว้เงี้ย ก็สามารถมาถึงเราได้จ้ะไม่ใช่ว่าจะต้องไปกิน ต้องเอาเขามากินซะเลยก็ไม่ไม่จำเป็น หรือแม้แต่นะจ๊ะ ที่เราเห็นแบบว่ามีพายุอย่างเงี้ยมีฟ้าผ่า มีภัยพิบัติเยอะแยะเลย สิ่งที่รวดเร็วแล้วง่ายมากเลยอ่ะคือวิธี สิ่งที่ยุ่งยากแบบ เป็นอะไรที่ มากๆยากมากๆอ่ะ แก้โดยวิธีที่ง่ายมากเลยอ่ะ แต่เขาไม่รู้กัน ก็เพียงแค่ ไปเตรียมน้ำตาล โอทึงมาเยอะๆ ไปเตรียมพวกผลไม้ก็มีอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะ หรือจะเอาผักอะไรก็ได้ ทำน้ำหมักไง ก็ทำแต่ละบ้านแต่ละบ้านนั่นแหละจ้ะ ทำไว้บ้านหนึ่งก็หลายๆเป็นตันก็ได้ตันก็แค่พันลิตรเอง ถังนั้นก็ได้ ห้าสิบลิตร ถังนี้ได้ร้อยลิตรถังนั้นได้ยี่สิบลิตรรวมๆก็ เฉลี่ยแล้วบ้านหนึ่งก็ได้คนละตันคนละตันอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นถังหลายๆถังหรือใส่เป็นขวดน้ำ บ้านนั้นก็มีบ้านนั้นก็มี ผลลัพธ์ก็คือ พายุไม่ค่อยมีแล้วจ้ะ ไอ้ที่ทอร์นาโดอะไรทั้งหลายนี่ก็ก็จบอะ เพราะว่าเขามีประจุไฟฟ้าดีนะจ๊ะ แล้วยิ่งมีพอมีความชื้นเข้ามาหรือมีฝนฝนมาเนี่ยเขาก็ทำงานแล้ว ตั้งตั้งอยู่ระดับพื้นดินเขาก็ขึ้นไปถึงระดับฟ้าเลยจ้ะ โครงสร้างของ ของการเคลื่อนไหวต่างขั้วที่รุนแรงที่จะทำให้เกิดคำว่าความร้อนเย็น หรือประจุ ผลออกมาเป็น เป็นพายุเป็นทอร์นาโดหรือเป็นฟ้าผ่าอะไรก็เหอะ เขาจะปรับให้เข้าสู่สภาวะเสถียรนะให้นิ่งๆอ่ะให้สงบสงบอ่ะ คือผลลัพธ์รวมๆคือฟ้าไม่ผ่า ไม่เกิดพายุแต่เขาไม่รู้กัน เขาก็ปล่อยให้บ้านเรือนเขาเกิดทอร์นาโดเกิดพายุอะไรหรือแบบไฟป่าเกิดการแห้งแล้งฝนตกต้องตามไม่ตรงฤดูกาล ก็แก้โดยเอนไซม์ล่ะเพราะขณะที่เราทำเอนไซม์หรือว่าทำการหมักมา เรามีบริษัททัศน์เป็นคุณบุสดจันทโร สร้างขึ้นตลอดเก็บไว้ตรงนั้นเก็บไว้ตรงนั้นนั่นแหละในในน้ำหมักนั่นแหละ ประกอบไว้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 เพราะเขาก็คือท่อธารบุญที่แบบไม่มีวิญญาณธาตุ หรือถ้าจะเป็นจุลินทรีย์ด้วยก็ ก็ ก็ด้วยอ่ะ อ๋อจะไม่มีต่อสมมติว่าเราทำแล้วทำพวกไข่เน่าหรือน้ำหมักแล้วเป็นหนอนอย่างเงี้ย พอเราปล่อยระยะเวลาไปเขาก็ตายจ้ะ พอตายไปเขาก็ย่อยสลายในนั้นอ่ะ แล้วหนอนนี่มีประโยชน์มากเนี่ย ในบางที่เนี่ยเขาเขาเอาหนอนมาหมักรวมๆกันไว้เยอะๆเลยล่ะ เพราะหนอนนี่มีโกรทฮอร์โมนเยอะมากอ่ะ เป็นของสุดๆดีมากเลยอ่ะ ในหลายๆที่นี่บางทีเขาเอาหนอนมากินจ้ะเพราะว่าหนอนนี่เขา เขามีโปรตีนมี มีฮอร์โมนมีอะไรที่ดีๆสุดๆเลยอ่ะโดยเฉพาะ growth hormone อ่ะคำว่า growth hormone โครงสร้างคำว่า growth hormone นี่เขามีโครงสร้างหลายแบบนะ รวมๆแล้วคือทำให้ ทำให้ร่างกายสร้างตัวเองขึ้นมา สร้างเซลล์สร้างเนื้อเยื่ออะไรมาเนี่ยคือเจริญเติบโตล่ะ หรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่มาเร็วๆเยอะๆแยะ นั้นคำว่า growth hormone เนี่ยเป็นกลุ่มของ ฮอร์โมนรวมๆหลายๆอย่างนะจ๊ะ ไม่ได้ growth hormone แปลว่าชื่อนี้อันเดียวไม่ใช่ ก็มีหลายๆแบบมารวมๆรวมๆแล้วก็ growth hormone อะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตอย่างเงี้ยจ้ะ เช่นคำว่า เราหิวอย่างเงี้ยท้องร้องแล้วบอกหลั่ง growth hormone หรือว่าเกิดกระบวนการคำว่า growth hormone เขาก็รับรู้ว่าเขาต้องสร้างเขาต้องซ่อมเขาต้องสร้างขึ้นมาก็ รับรู้แล้วก็ระบบร่างกายเขาก็ จะรับคำสั่งจากบริษัททัพเดชคุณสดจันทร์สโรประกอบสิ่งที่ทำให้เกิดการสร้างขึ้นมาใหม่ ให้ดีขึ้นกว่าเก่า อย่างนี้ฮะ แล้วรวมๆแล้วเรียกเราเรียกว่าหลั่งโกรทฮอร์โมนอย่างเงี้ยฮะ ทีนี้พอเป็นหนอนเป็นอะไรเข้าไปก็ไม่ต้องไปกังวลอะไร เราก็ทานเฉพาะสิ่งที่เป็นน้ำเพราะบางทีไข่แตกหรือบางทีไข่ไม่แตกสักทีเลยยังเป็นลูกๆถ้าเราจะเอามาใช้เราก็ทำให้ไข่เขาแตกแต่ต้องระวังบางทีเขาระเบิด แล้วก็ให้เขาระเบิดในขวดในถังนั่นแหละแล้วก็เอาน้ำมาใช้ ปริมาณการใช้เนี่ย เราทำซุปมะระอย่างเงี้ยร้อนๆ แล้วก็เอาไข่ลวกใส่ในถ้วย จะลูกหนึ่งหรือสองลูกก็ได้ แล้วก็เอาไข่เน่าใส่เข้าไป สักครึ่งช้อนกาแฟหรือว่าน้อยกว่าก็ได้หรือบางคนก็มากกว่าแล้วแต่ ว่าเราไหวหรือเปล่า หรือคำว่าไข่เน่าไม่ได้เนี่ยเราจะใช้เต้าหู้เน่าก็ได้จ้ะ เต้าหู้เน่าวิธีการทำเต้าหู้เน่าก็ไปเอาก็ไปเอาเต้าหู้มาที่เขามีเต้าหู้จะเป็นแบบ ก้อนเหลืองๆแข็งๆที่เขาขายกันอะใส่สีบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่า ห้ามไม่ให้เขาใส่ก็มีก็เขาก็จะใส่อะหรือว่าไปเลือกแบบที่ไม่ใส่สีก็ได้แบบขาวๆแล้วก็เอาโหลแบบประเภทอาการเดียวกันอะก็เรียงเรียงเรียงใส่ ใส่ในโหลพลาสติกก็ได้โหลแก้วก็ได้ ถ้าเรามีเอนไซม์อยู่แล้วเราก็ใส่เข้าไปหนึ่งสองสามช้อนโต๊ะหรือใส่เข้าไป ครึ่งหนึ่งของ ของเต้าหู้ที่เราเรียงไว้หรือใส่เป็นเชื้อสักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ แล้วก็เอา ปิดฝา ทีนี้เขาจะเกิดการหมักหรือเกิดอาการเน่าเสียจะเป็นสีดำสีอะไร แบบบูดเน่าอะไรก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยจ้ะก็ ให้เขาผ่านระยะเวลาไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละจ้ะ ผ่านไปจนกระทั่งเขา เละๆมากๆเป็นน้ำออกสีคล้ำดำหรือสี น้ำตาลสี น้ำตาลดำอะไรได้หมดเลยส่วนส่วนไข่เน่าก็เหมือนกันนะบางที ก็เป็นสีดำก็มี หรือว่า มี มีไขมันที่เป็นคราบคราบหรือโปรตีนที่เป็นคราบคราบปนๆอยู่ก็ไม่เป็นไรข้นๆบ้าง สี สีเทาสีดำ สีน้ำตาลอะไรก็ใช้ได้หมดเลยจ้ะ ตอนนี้เราจะเอามาใช้ตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องสามเดือนหรือกี่เดือน พอเรารู้สึกว่าเราอยากใช้เราก็เอามาใช้เรื่อยๆเลย เพราะเราก็บ่มของเราไปเรื่อยหมักไปเรื่อยไงจ้ะ เมื่อกี้เราก็พูดยังยังไม่จบนะเรากระโดดมาเรื่องเมื่อกี้ เราก็เอาไข่ลวกเนี่ยแหละ ใส่ลงไปในถ้วย ไข่ลวก เราลวกแล้วแล้วก็เอาใส่ในถ้วยแล้วเอาช้อน คว้านเอาไข่ขาวที่ติดอยู่กับเปลือกเข้าไปด้วยนะ แคลเซียมที่อยู่กับ ไข่ขาวที่อยู่อยู่กับเปลือกเนี่ยเราก็จะได้ไปด้วยจ้ะ แล้วเอาใส่ไข่เน่าใส่เข้าไปใส่นิดๆแล้วก็ลองใส่เพิ่มขึ้นว่ามันจะดีไหมแล้วก็ลองดูขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ นิดๆก็ ก็ประมาณหนึ่งหรือว่าช้อน ช้อน ช้อนกาแฟอย่างเงี้ย ไม่ไม่ใช่ว่าครึ่งช้อนกาแฟอาจจะน้อยกว่าครึ่งช้อนกาแฟคือน้อยๆอ่ะลองน้อยๆก่อน ไข่ ลวกมันก็อยู่ในถ้วยไข่เน่าก็ใส่ลงไปนิดหน่อย ถ้าไม่ใส่ไข่เน่าแล้วจะใส่เต้าหู้เน่าก็ได้จากนั้นก็เอาน้ำซุปมะระร้อนๆเนี่ย เทลงไปจ้ะ ปริมาณที่เราจะเทลงไปมากน้อยก็แล้วแต่เรา น้ำร้อนๆก็ทำให้ไข่ขาวสุกด้วยจ้ะ ส่วนไข่แดงนั้นก็สุกพอดีพอดีไม่ได้สุกมาก ส่วนไข่เน่าก็จะสุกด้วยจ้ะ เพราะไข่เน่าก็คือไข่ใช่ไหมจ๊ะโดนน้ำร้อนลวกๆลวกก็คือ ก็คือสุกสุกแบบว่า ไม่ ไม่ไม่ทำให้เชื้อที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราอะทำงานได้แล้วกระบวนการที่เรา ทำไข่เน่าอ่ะ เชื้อที่ที่เป็นพิษอ่ะที่เป็นโรคที่ทำให้ร่างกายเราป่วยอ่ะ เขาจะถูกบำบัดด้วยนะจะถูกคุมด้วยเชื้อที่ไม่เป็นอันตรายจ้ะ นี่ครับกระบวนการของคำว่าไข่เน่าเขาจะเป็นอย่างนี้ โอ้เชื้อที่จะเป็นอันตรายอ่ะโดน โดนก๊าซไข่เน่าไปก็ตายแล้วอะไรจ้ะ ก็จะได้โครงสร้างของเอนไซม์แล้วก็ธาตุอาหาร ของ ของไข่เน่า ของไข่แหละของสิ่งที่เราได้มาจากสัตว์ เอนไซม์จากสัตว์ถ้าเอนไซม์จากพืชก็เป็นต้นว่า จากเต้าหู้อย่างเงี้ยเต้าหู้เน่าอย่างเงี้ยแต่คุณสมบัติเขาก็ต่างกันเหมือนกันนะจ๊ะ เต้าหู้เน่านี่เขาก็จะมี วิตามิน บี คอมเพล็กซ์ ก็คล้ายๆกับไข่เน่าล่ะ แล้วก็มีวิตามินอื่นๆด้วย มีธาตุอาหารอะไรเยอะแยะ ผลก็คือเมื่อเราทำ ทำไข่ ซุปปลา ราดลงไปในไข่ลวกเนี่ย แล้วก็ดื่ม ตอนเช้า เป็นอาหาร ตอนเช้าแล้วก็ค่อยทานอาหารอื่นๆเข้าไปตามเข้าไป เมื่อผ่านไปแล้วห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยให้เขาดูด ซึมให้เขาย่อยสู่ร่างกายเขาเป็นเขาจะมีผลต่อ การสร้างเซลล์ ในระดับต่างๆของร่างกายจะไปถึงระดับปลายเซลล์เลย โดยเฉพาะที่สมอง ธาตุอาหารนี้ก็เข้าไปถึงระดับสมองได้เลยนะจ๊ะ ก็คือจะสร้างสมองขึ้นมาใหม่เลยล่ะ สร้างเซลล์สมองสร้างสมองขึ้นมาใหม่ บางคนมีอาการของสมองที่ ที่ฝ่อสมองที่แบบเล็กลงอ่ะเพราะเขาตาย พอเขาสร้างขึ้นมาใหม่เขาจะเริ่มเริ่มแบบดีขึ้นอ่ะเริ่มแบบเต็มเริ่มแบบไม่ค่อยปวดหัว เริ่มสบายตัว แรกๆก็จะปวดหัวก่อนจะปวดปวดเป็น ปวดเป็นเดือนเป็นรายเดือนขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเราทานไข่เน่าทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เราทานไข่ ไข่ลวกแล้วก็ ราดด้วยมะระซุปมะระร้อนเนี่ย สมองเราก็จะโอเคขึ้นเลยจะ โครงสร้างของศีรษะเราจะสวยเลยจ้ะโครงสร้างผิวพรรณ ของร่างกายเราออกมาดีหมดเพราะว่าเขาสร้างเซลล์ทั้งร่างกายอ่ะ เพราะว่าตัวของมะระเนี่ย ซุปมะระเนี่ยหรือแม้แต่ซุปมะระเนี่ยก็มีเอนไซม์ของ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมอยู่แล้วเห็นไหม ก็คือมี มีเต้าหู้เน่านะอยู่ในนั้นอยู่แล้วที่เขาเรียกว่าซีอิ๊วอะ ซีอิ๊วขาวอะ แล้วเราก็ทำเพิ่มเข้าไปด้วยนี่ไงที่เป็น ที่ที่เป็นเต้าหู้เน่านี่แหละ แล้วก็ทำเป็นไข่เน่านี่ด้วย เอาเติมเติมใส่เข้าไป อย่างนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วพอทานนี่เราจะสังเกตนะ มันอิ่มแค่ทานนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากกินอะไรละทำไม ก็เซลล์เขาได้อาหารแล้วอะ ผู้ที่เลือดลม เดินไม่สะดวกเพราะว่า ท่อธารบุญหรือว่าเส้นทางการเดินทาง ของเซลล์ที่ต้องการ ธาตุอาหารน่ะต้องการเลือด ต้องการอาหารไปในระดับปลายเซลล์อ่ะ พอตีบตันเนี่ยนะ ปลายเซลล์เขาก็บอกเขาอยากได้อาหารอยากได้อาหารเขาก็บอกบอกเซลล์นั้นก็อยากได้อยากได้รวมๆแล้วเขาจะบอกว่า เอาอาหารมาให้หน่อยหิวอาหารอย่างเงี้ยฮะ ผู้ที่ เส้นทางของท่อธารบุญตีบตันหรือว่าเส้นทางการไหลเวียนของ ร่างกาย ของระบบ ระบบของร่างกายนี่ตีบตันอ่ะ เมื่อทานอาหารเข้าไป ธาตุอาหารเขาก็ย่อยหรือบางทีย่อยก็ไม่สมบูรณ์ เดินทางไปถึงเซลล์ก็ยังเดินทางไม่ค่อยถึงเลยเพราะว่ามันตีบตันอ่ะ หรือไปถึงก็ถึงหน่อยนึง หรือบางทีกว่าจะไปถึงก็ช้า แต่ขณะที่กินเข้าไปเนี่ยกินเยอะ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 เลย มันเกินอ่ะ เพราะหนึ่งระบบย่อยก็ไม่สมบูรณ์อันที่สอง การเดินทางของธาตุอาหารระดับตั้งแต่ดูดซึมจากลำไส้ไปถึงเซลล์ไปถึงปลายเซลล์ช้ามากเพราะตีบตันนี่ เพราะว่าไม่ไม่ทำให้เขา คล่องไม่ไม่ยอมทำความสะอาดไม่ยอมสร้างขึ้นใหม่อะ หรือความหมายคือไม่ยอมทำ fasting นั่นแหละจ้ะ รวมๆแล้วก็คืออาการของความกินเยอะเกินอ่ะ พออาหารกว่าจะถึงปลายเซลล์ก็ช้ามากแต่การที่กินกินกินเข้าไป เอาเข้าปากไปแล้วก็เคี้ยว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 หมักหมักไว้ในตัว แล้วเขาถึงบอกว่าอิ่มแล้วคำว่าอิ่มแล้วคือปลายเซลล์ได้รับอาหารพอแล้ว นี่ไง ผลรวมๆก็คืออ้วนหรือว่า มีความผิดปกติ หรือกินบ่อยมากหิวกระหายแบบเปรตอะไรจ้ะ หิวอยากกิน เพราะเซลล์เขาต้องการอ่ะแล้วทำไมเซลล์ต้องการเพราะเส้นทางที่ไปถึงติดตันไงเหมือนกับการที่เราส่งอาหารไปให้กับผู้ที่เขาต้องการเนี่ยแต่ในระหว่างเส้นทางเนี่ย มีการขวางกันไม่ให้เดินทางเอาอาหารไปถึงได้อย่างเงี้ย ที่อยู่ปลายทางก็บอกเมื่อไหร่อาหารจะมา ก็เลยบอกมาว่าเนี่ยต้องการอาหาร คนที่ส่งอาหารไปให้ก็เอาอาหารไปให้อีกอาหารมาให้อีก แต่การเดินทางยังไม่ไปถึงอ่ะ ก็กลายเป็นว่าให้ไปซะเยอะเลย แต่ยังไม่ถึงเงี้ย นั่นก็มีบางส่วนที่ ที่ในระหว่างการเดินทางไม่ถึงก็เกิดอาการเสียหายของ อาหารในทีนี้ คือรวมๆแล้วคือเละเทะอ่ะคือแบบมั่วมากเลยอ่ะ คือแบบ ไม่เป็นไปตามงานของบริษัททัพเป็นคุณครูสดจันทโร ดังนั้นเมื่อเราทำคำว่า fasting เนี่ย สิ่งที่ทำให้ตีบตันทั้งหลายเขาออกไป ทำให้เส้นทางท่อธารบุญเราคล่อง ทำให้เส้นทางเลื่อนลมเราคล่อง เราทานซุปเปอร์ลักไข่ลวกไปก็ถึงฟึดแป๊บเดียวถึงละ เซลล์ก็บอกว่าโอเคอิ่มมากเลยถึงแล้วถึงแล้วใช้ได้ใช้ได้ มันก็เลยเป็นอาการแบบไม่อยากกินอะไรไงมันรู้สึกอิ่มอิ่ม เมื่อไม่อยากกินอะไรก็ไม่ต้องไปกินแค่นั้นเอง ก็เพราะว่าเขาได้ได้ละใช้ได้ละ หรือตอนนี้มันต้องออกกำลังกายหรือว่าต้องทำงาน เราก็จะบอกอ๋ออย่างนี้ต้องเอาอาหารเข้าไปอีกด้วยนะ เพราะแค่นี้ยังไม่พอเขาก็จะบอกว่าเขาอยากกิน เราก็ให้เขากิน ก็ให้อาหารเขา แล้วอาหารก็จะไปถึงปลายเซลล์อย่างรวดเร็วปุ๊บเนี่ย นั้นขณะที่กินอยู่ก็ก็จะรู้สึกว่าอิ่มในตอนนั้นเลยซึ่งกินไม่นานก็อิ่มซะแล้วเพราะอาหารจากตั้งแต่ดูดซึมก็ฟึดไปถึงปลายเซลล์ได้เร็ว การทำงานเขาเป็นอย่างนี้จ้ะ นั้นต้องสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น กับระบบ ความเป็นตัวของเราจ้ะแล้วเราก็จะรู้หมดละว่า สิ่งที่ผิดปกติไปจากนี้เป็นยังไงหรือใครผิดปกติบ้างแล้วเราจะแก้ไขเขาได้อย่างไร มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกจ้ะ เพียงแค่ รับรู้ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มต้นเกิดขึ้นแรก BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นแหล่งของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นศูนย์กลางของการทำหยุดตัวสำเร็จของ BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เอาง่ายๆอย่างนี้นะฮะ